สวัสดีครับ วันนี้พบกับ UROX ที่ EsboHome นะครับ เปิดกล่องตัวสินค้ารีวิวเลื่อยยนต์รุ่น ซี เอส ห้าแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ ลูกสูบมีแหวน สอง แหวนนะครับ เครื่องยนต์ ศูนย์จุดเก้า แรงนะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่าข้างในกล่องเรามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเครื่องนะครับผมเป็นคันเบรกนะครับ บาโซ่ และก็ในชุดจะมีโซ่ให้ สอง เส้นนะครับ ตัวแทงไม้นะครับเหล็กแทงไม้ ประแจ L ไขควงนะครับตะไบหางหนูบล็อกขันหัวเทียน แล้วก็ถังใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็ในชุดก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับผม แล้วก็ใบรับประกันสินค้านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการประกอบกันนะครับ โอเค วิธีการประกอบนะครับ ตอนแรกเราก็ใส่เหล็กแทงไม้ไปก่อนนะครับ เหล็กแทงไม้แล้วก็เอา น็อตมาขันใส่นะครับ เพื่อกันเวลาเครื่องจะไปโดนพวกไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยครับผม โอเค ต่อไปนะครับ ก็ใส่บาโซ่ไปนะครับ ช่องนี้ ใส่บาโซ่ไป นะครับ แล้วก็ใส่โซ่ ตัวโซ่ก็จะให้เราดูตรงลูกศรนะครับ ตัวลูกศรมันจะชี้ไปทางด้านบนนะครับผม ครับ ทางด้านบนนะครับ ให้ลูกศรทางด้านบนปั๊บ ก็ใส่ไปในร่องมัน ก็ใส่คันเบรกนะครับ มันก็จะมีรูตรงนี้ครับ ให้เราใส่ตรง อ่าใส่ได้ปุ๊บเราก็เอาน็อตมาขันใส่ก่อน ไม่ต้องยังไม่ต้องล็อกนะครับ เพราะว่าเราต้องตึงโซ่ก่อน วิธีการตึงโซ่ก็ขันตรงนี้ขันตามเข็มนาฬิกานะครับ โซ่จะค่อยๆตึงขึ้น โอเค โซ่ตึงพอประมาณแล้วเราก็ ล็อกนะครับ ล็อกน็อตเลย โอเคครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปค่อยไปดูวิธีการสตาร์ทเครื่องนะครับ โอเคครับ อันนี้จะให้มาดูอัตราส่วนของน้ำมันนะครับ อัตราส่วนของน้ำมันก็คือหนึ่งต่อยี่สิบห้า หมายถึงว่าน้ำมันเบนซิน ยี่สิบห้า แล้วก็ส่วนหนึ่งส่วนนี้จะเป็นน้ำมัน สองที Autolube นะครับ วิธีการผสมก็คือเราเติมน้ำมันมันจะมีลูกศรบอกนะครับ เราก็เติมน้ำมันมาถึงตรงนี้นะครับ oil ตรงน้ำมันตรงนี้นะครับ ตามด้วยน้ำมัน Autolube ที่หนึ่งฝาหนึ่งฝาของขวดน้ำมัน Autolube นะครับ หรือว่าประมาณครึ่งฝาของขวดน้ำมันนี้ก็ได้พอเราเติมเสร็จผสมเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะมาเขย่าเขย่าแล้วเราก็มาใส่ตรงนี้ใส่ตรงที่ใส่น้ำมันตรงนี้นะครับ ช่องนี้นะครับผมส่วนช่องนี้จะเป็นใส่น้ำมันหล่อลื่นนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อจะไปเลี้ยงโซ่นะครับ ถ้าเราใส่ตรงนี้นะครับ คือแนะนำอยากให้เป็นน้ำมันเครื่องที่ใหม่นะครับ ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องเก่าเงี้ยมันอาจจะเป็นตกตะกอนมันอาจจะทำให้มีปัญหากับเครื่องได้นะครับผมส่วนน้ำมันนะครับ การใช้น้ำมันแนะนำให้ใช้หมดเลยแต่ละครั้งไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ไปแล้วเราไม่ได้ใช้อีกอย่างเงี้ย เราอาจจะวางไว้จนลืมอะไรเงี้ย มันจะทำให้น้ำมันตกตะกอนนะครับ มันจะทำให้มีปัญหากับเครื่องได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีสตาร์ทกันนะครับ นะครับ ทีนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสตาร์ทเครื่องนะครับ เมื่อเราเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นระบบลานเบานะครับ เราก็ดึงแบบเบาๆ ไม่ต้องออกแรงมากนะครับ พวกนี้ก็คือเราเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องปุ๊บ ดันเบรกนะครับ ดันเบรกไปก่อนครับ safety นะครับ ดันเบรกไปอย่างเงี้ย ดันไปนะครับ เพื่อให้โซ่มันไม่หมุนนะครับ แล้วก็สตาร์ท อ่า สตาร์ทติดละ พอเราจะใช้งานนะครับให้เรา ดึงเบรกมาหาเรานะครับแล้วโซ่มันจะหมุน นะครับพอเราเลิกใช้งานแล้วเราก็ดันเบรกไปข้างหน้านะครับเพื่อเบรก ปิดเครื่อง โอเคมาดูวิธีการบำรุงรักษาสักหน่อยนะครับคือเวลาเราตัดไม้ไปเนี่ยมันจะอาจจะมีฝุ่นมีอะไรเข้ามาตรงกองนะครับทีนี้ให้เรานะครับเปิดกองออกมา เปิดกองออกมานะครับเราก็มานี่ทำความสะอาดจะเป็นพวกเป่าฝุ่นออกหรือว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบผ้านะครับสามารถล้างได้นำไปล้างได้นะครับหรือก็ต้องหยอดน้ำมันใส่โซ่บ้างนะครับการรับกันของเราก็คือหกเดือนนะครับผมถ้ามีปัญหามีอะไรอย่างนี้เราสามารถเข้ามาให้ทาง ESBO ช่วยดูแลได้นะครับผมครับผมสำหรับเลื่อยยนต์รุ่น ซี เอส ห้าแปดศูนย์ศูนย์ นะครับจะเป็นรุ่นงานหนักนะครับใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับเหมาะสำหรับช่างทั่วไปและช่างมืออาชีพนะครับผมครับผมถ้าใครสนใจสินค้าเลื่อยยนต์ตัวนี้นะครับสามารถเข้ามาซื้อได้ที่ EsboHome สระบุรีนะครับ ส่วนวันนี้ผมขออนุญาตจบการเสนอสินค้าเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ